สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว isuzu Dragon นะครับ ปี สองพัน นะครับ เครื่อง สองพันห้า เทอร์โบนะครับ ปั๊มสายนะครับผม นี่ครับ สีรอบคันก็สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีเงาบ้างแตกบ้างนะครับผมตามอายุการใช้งานนะครับ ชุดมีล้อนะครับ เวลนะครับผม ยางก็ตามสภาพนะครับ ยังพอใช้ได้อยู่ครับ นี่รอบคันมีคอกให้เรียบร้อยนะครับ แม็กไลเนอร์ครบนะครับผม นี่ครับ สีรอบคันก็ดูดีอยู่นะครับ พอใช้ได้นะครับ อาจจะมีแตกมีอะไรมั่งครับ อ่า คัสซีสวยนะครับ ไม่มีผุเลยนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่คัสซีสวยเลยนะครับ คัสซีสวยไม่มีผุไม่มีดามนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเสริมแหนบมาแล้วนะครับ เสริมแหนบมาแล้ว นี่นะครับ เสริมแหนบมาบ้างแล้วนะครับ ให้ดูภายในกันครับ นี่มีเครื่องเสียงนะครับ กระจกมือหมุน พวงมาลัย แตรลม นะครับ เบาะหนังสวมทับนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นเครื่องเสียง นี่นะครับ ตีตู้เครื่องเสียงมา นี่นะครับ เครื่องสตาร์ทให้ชมกันครับ นี่สตาร์ทง่ายๆเลย สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับ ดูห้องเครื่องกันครับเครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับ มีไอบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมเครื่องดีมาก นี่ครับ คันนี้ถ้าใครสนใจสอบถามนะครับ กันเข้ามาได้นะครับผม ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีบริการส่งทั่วไทยนะครับภาษีต่อให้เป็นปี หกหก นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ